โอ้สุดยอดเลยครับตัวทาง Voodoo ครับ รถวิ่งมากเลยครับในทาง single track ในป่ายางนะครับถือว่าขี่ดีมากเลยครับ เหนื่อยมากเลยครับสำหรับอ่าวันนี้เรารู้จักตัวถัง Voodoo chromoly ที่แบบ เป็น double butted เป็นเรโนท่อเกลียวนะครับ ดู swing arm สวยมากเลยครับเรียว soft soft แรงกระแทกที่เราขี่มากนะครับในการขับขี่ในป่า single track นะฮะ นะฮะถือว่าดีมากเป็น ท่อที่เรียวและ soft ในการกระแทกที่จากล้อหลังขึ้นมานะฮะในช่วงล่างของ swing arm นะฮะแล้วก็ แม้แต่ down tube ท่อนี้นะฮะมีความ ได้ยินเสียงนะครับ มีความ soft แรงกระแทกมากแล้วก็มีความไหลมากนะครับ เวลา การสั่นสะเทือนของ ผิวถนนนะฮะมันก็ลดแรงกระแทกเข้าหาร่างกายทำให้การขับขี่ของเราระยะยาวนะฮะ ทำให้เราแบบค่อนข้างแบบเหนื่อยน้อยหน่อยแล้วก็ แรงกระแทกหาร่างกายทำให้ความเมื่อยล้าของกล้ามเนื้อก็น้อยลงทำให้การขับขี่ไม่ว่าจะแข่งขันหรือ enduro ที่แบบไม่โหดมากนะฮะหรือในทาง cross country ยาวๆที่เราขี่ในป่านะฮะถือว่าดีมากนะฮะแล้วก็มีความไหลลื่นขึ้นเนินดีกระชากความเร็วออกตัวดียิ่งได้ล้อ Novatec ตัวนี้ดีมากเลยครับ กระชากออกจากโค้งแล้วก็กระตุกรถหรือกระชากรถขึ้นเนินรอยต่อของการเปลี่ยนเกียร์ดีมากครับผม แล้วมาคอยติดตามการ test ของ Voodoo ต่อนะครับผม meesak pakchaipoom อดีตนักจักรยานทีมชาติเสือภูเขาเสือหมอบ นะฮะ ยอด